สวัสดีค่ะ วันนี้มานอกสถานที่เล็กน้อยนะคะ คือรู้สึกว่าอยากจะมาชวนคุยเล่นกันนิดนึง อยากอยู่ในบรรยากาศสบายๆอะนะ เพราะว่ามีเพื่อนคนนึงค่ะที่รู้จักกัน เขาสร้างแท็กขึ้นมาแท็กนึงเรารู้สึกว่าแท็กเนี้ยน่าสนใจมาก แม้ว่าแท็กนี้มันจะอยู่ใน Instagram ก็ตาม แต่ว่าเนื่องด้วยเราเป็นยูทูบเบอร์เราก็อยากตอบเป็นวิดีโอนะคะ แท็กนี้มีชื่อว่า mybookish Fun Fact ค่ะ แฟกต์สนุกๆเกี่ยวกับความบ้าคลั่งหนังสือของฉันอะไรประมาณนี้แล้วกันนะ ข้อที่แท็กมาเนี่ยมีอยู่ 6 ข้อด้วยกันเรามาไล่ทีละข้อเลยดีกว่า ข้อที่ 1 ค่ะก็คือ person หรือว่า thing that inspire you to read คนหรือว่าอะไรที่ทำให้คุณเริ่มอ่านหนังสือ จริงๆ เรื่องนี้เคยเขียนไว้อยู่ในหนังสือวรรณคดีไทยไดเจสต์ด้วยนะ ซึ่งเราไม่ได้จะมาขายในคลิปนี้ คือเขียนไว้แล้วบอกว่าสมัยเด็กๆ ค่ะ คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่เริ่มทำให้อ่านหนังสือเลยจริงๆ คือคุณแม่จะชอบซื้อหนังสือพวกนิทานรูปภาพนู่นนี่นั่นมาให้อ่านเรื่อยๆ แล้วก็ที่ทำให้เริ่มอ่านหนังสือเล่มใหญ่จริงๆ ได้เนี่ย เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ คุณแม่เนี่ยไปซื้อรามเกียรติ์มา ไม่แน่ใจว่าซื้อหรือว่ามีอยู่แล้วในบ้านนะ แต่ว่าเป็นรามเกียรติ์ฉบับเปรมเสรีซึ่งอาจจะใช้อ้างอิงไม่ได้เลยตอนนี้นะ แต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เป็นรามเกียรติ์เล่มถอดคำประพันธ์ค่ะหนาขนาดนี้นะ จากปากคำของคุณแม่ค่ะ คุณแม่อ่านให้ฟัง อ่านอ่านอ่านแล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งตอนอะประมาณว่าอ่านไปครึ่งตอนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไว้ค่อยมาอ่านต่ออะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วแม่ก็วาง หนังสือเล่มนี้เอาไว้ในที่ที่เราสามารถไปหยิบถึงได้ แล้วแม่ก็จากไปนะคะ แน่นอนคือก็เหมือนแบบดูซีรีส์แล้วได้ดูแค่ครึ่งตอนอะใครจะไปทนได้ใช่ปะเราก็ต้องไป เป็นเด็กอะอ่านหนังสือเริ่มออกแล้วก็ไปปีนป่ายหยิบมันลงมาแล้วก็หัดอ่านเอง หนังสือเล่มนั้นก็เลยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เริ่มอ่านหนังสือค่ะ ส่วนใครสงสัยว่ารามเกียรติ์เล่มนี้เป็นอะไรยังไงก็ไปดูคลิปรีวิวหนังสือรามเกียรติ์นะคะ ซึ่งรีวิวให้หลายเวอร์ชันมากเขียนไว้ให้แล้วนะ ข้อที่ 2 ก็คือ one author you will ask to write a story of your life นักเขียนคนหนึ่งที่อยากให้เขียนเรื่องราวชีวิตของเรา ข้อนี้ยาก เพราะว่าด้วยความที่เป็นนักเขียนถ้าสมมติว่าอยากให้ใครสักคนเขียนเรื่องของตัวเองก็อยากเขียนเองแหละรู้สึกว่าเมาท์มอยตัวเองคงสนุกกว่าการที่ให้ใครสักคนมานั่งสัมภาษณ์แล้วเอาไปเขียนนะแต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยจะต้องเลือกใครสักคนมาเขียนก็อาจจะเลือกเป็นคุณวอแหวนที่เขียนเป็นกึ่งๆการ์ตูนเรื่องบอยนะที่เป็นการ์ตูนไทยค่ะรู้สึกว่าเขาเขียนชีวิตของบอยซึ่งไม่มีตัวตนจริงๆเนี่ยออกมาได้น่าสนใจพอสมควรจนถึงขั้นเป็นแฟนคลับบอยมายาวนานนะถ้าเขามาเขียนชีวิตเราก็อาจจะสนุกสนานเฮฮาแล้วก็จับมุมสนุกๆขึ้นมาเล่าได้ดีงามพระราม8นะคะ ข้อที่ 3 ก็คือ favorite snack and drink to have while reading กินอะไรระหว่างอ่านหนังสือ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าตั้งแต่สมัยเรียนเป็นคนชอบกินเยลลี่มาก โดยเฉพาะเยลลี่หมีไอฮาริโบเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนกันจะรู้เลยว่ากินตลอดเวลา ปกติเวลาอ่านหนังสือสอบถ้าไม่มีนี่คืออ่านไม่ได้เลยเพราะมันจะง่วง คือง่วงมากต้องกินฮาริโบตลอด อ่านหนังสือสอบเขียน paper นู่นนี่นั่น อ่านหนังสืออ่านเล่นก็กินตลอด แต่ว่ามันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ทำงานหนักมากแล้วกินเยอะไปจนปัจจุบันนี้เลี่ยนกินฮาริโบไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ปัจจุบันก็เลยกินอะไรไร้สาระไปทั่วก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันว่าปัจจุบันชอบกินอะไรเป็นพิเศษระหว่างอ่านหนังสือนะคะ ข้อที่ 4 One reading habit other non-reader in your life consider to be weird นิสัยการอ่านหนังสือที่คนอื่นๆมองว่าแปลกเหรอ ข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองแปลกนะด้านการอ่านหนังสือคือเป็นคนไม่ชอบยืมหนังสือค่ะไม่ว่าจะเป็นจากห้องสมุดหรือว่าจากเพื่อนหรืออะไรก็ตาม คือถ้าอยากอ่านเล่มเนี้ยจะซื้อมาเลย เพราะว่าเป็นคนที่ถ้าอ่านอะไรแล้วมันจะจำแต่บางทีมันก็ไม่ได้จำได้ทุกประโยคทุกบทความอะไรเงี้ยแล้วบางทีนั่งๆอยู่ก็จะนึกถึงว่าแบบเฮ้ยนึกถึงข้อความในหนังสือเล่มนั้นจังเลยอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดไม่มีให้เปิดอ่านทันทีจะหงุดหงิดมาก เพราะฉะนั้นทุกเล่มที่อ่านมาก็เลยพยายามจะซื้อเก็บไว้ แล้วก็เวลาอยากรู้เมื่อไหร่ก็เดินไปหยิบเปิดอ่านได้เลยที่บ้านค่ะ หลายคนที่ดูchannel ประจำก็เลยจะเห็นว่าฉากหลังเนี่ยจะมีหนังสือเยอะมาก ก็เพราะนิสัยข้อนี้แหละค่ะ ข้อต่อไปข้อ 5 ก็คือ one book from your country which foreign book lover should read หนังสือเล่มหนึ่งจากประเทศของคุณที่อยากให้ชาวต่างชาติได้อ่านใช่ไหม อันนี้เลือกค่อนข้างยากเลยอะคือขอไม่เลือกเป็นเล่มแล้วกันอาจจะเลือกเป็นหนังสือของนักเขียนมากกว่า อย่างที่หลาย ๆ คนรู้นะคะว่าชอบหนังสือของแก้วเก้ามาก แล้วก็เป็นแฟนตาซีแบบไทย ๆ ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ หนังสือเล่มเนี้ยเป็นหนังสือที่ได้รับการแปลออกไปในต่างชาติให้เขาได้แบบได้อ่านกัน เพราะว่ามันก็เป็นแฟนตาซีที่น่าสนใจ แล้วมันก็ออกมาเป็นธีมไทย ๆ ด้วยอะแบบเชื่อว่ามันจะไปโด่งดังในต่างประเทศแล้วกัน แล้วมันจะ เป็นความแปลกใหม่ในวงการแฟนตาซีระดับหนึ่ง แต่ถ้าให้เลือกออกมาเล่มเดียวคงเลือกเล่มทางเทวดาค่ะที่พูดถึงบ่อยหลายครั้งแล้วว่าในเรื่องนี้เขาสมมุติค่ะว่าถ้าสมมติเราเลือกเกิดได้จะเกิดอะไรขึ้น ก็คือมีแต้มบุญมาให้เลย แล้วก็เราสามารถเอาแต้มบุญไปเลือกได้ว่าจะใส่ด้านหน้าตา ด้านความสามารถ ด้านฐานะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ซึ่งก็ทำให้ชีวิตของตัวเอกพลิกผันไปเยอะมากด้วยการเลือกเกิดอันนี้นะคะ นี่ก็เป็นเล่มที่ถ้าเลือกได้จะให้ชาวต่างชาติได้อ่านค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายคือ share some ideas on how you wish to organize your book แบ่งปันวิธีการจัดหนังสือเข้าชั้นหนังสือใช่ไหมจริงๆ ข้อนี้ควรจะอัดที่บ้านตอนที่มีหนังสือวางอยู่เต็มไปหมดอะนะ แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้เราไม่มี ไม่เป็นไรไม่แคร์นะคะ ก็ปกติเนี่ยถ้าจัดหนังสือส่วนมากจะจัดแบ่งเป็นมั่วซั่วพอสมควรนะ แต่ว่าก็มีระบบแบบของตัวเองที่จะทำให้ค้นหาเจอเวลาต้องการหา ก็จะจัดแบ่งตามประเภทก่อนจะเป็นแบบว่าชั้นนี้ชั้นวรรณคดี ชั้นนี้ชั้นประวัติศาสตร์ ชั้นนี้ชั้นนิยายแฟนตาซี ชั้นนี้ชั้นนิยายแปลนะ อะไรทำนองเนี้ย ก็แบ่งเป็นประเภทหนังสือแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เรียงดิวอี้หรือเรียงอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้นทำนองนี้แล้วก็จะมีชั้นพิเศษอยู่ 2-3 ชั้นที่เป็นชั้นนักเขียนคนโปรด เพราะว่าพอชอบหนังสือใครแล้วก็จะซื้อหนังสือคนนั้นเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเต็มชั้น จะจัดสามารถจัดเข้าไปเต็มชั้นได้ 1 ชั้นเลย อย่างเช่นชั้นพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 หรือว่าชั้นแก้วเก้าที่เมื่อกี้พูดถึงไปชอบมากจริงๆแล้วก็จะมีพวกชั้นหนังสือที่เคยทำงานด้วยแบบชั้นทิกซีนหรือว่าชั้นหนังสือที่ตัวเองเขียนทำนองนี้ค่ะ แบ่งมั่วๆซั่วๆแต่ก็มีระบบของตัวเองอะไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ได้อะไรหรือเปล่า แต่ว่าอาจจะทำให้รู้จักวิวได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแท็กจากออมเป็นเพื่อนกันในคณะอักษรศาสตร์ค่ะ ออมทำ channel YouTube แล้วก็ทำ IG ด้วยสามารถไปตามได้นี่คือ จิกแท็กเขามาเล่นโดยที่ไม่ได้บอกอะไรเขาเลยนะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิวด้วยค่ะ ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ค่ะ หลังจาก subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆ ที่อยู่ด้านหลังปุ่ม subscribe ด้วยจะได้รู้ทุกครั้งที่มีวิดีโอใหม่อัพเลย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ